กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการ ปรับปรุงน้ำนะคะหรือว่าการที่จะเก็บน้ำยังไงให้อยู่กับอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์นะคะวันนี้ เป็นช่วงต้นเดือนของเดือนตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งเป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวทีนี้อันนี้น้ำอ้อยจะขอเป็นทำเป็น อี พี สามนะคะเพราะว่า มีลูกค้าที่ขอให้น้ำอ้อยทำตัวเนี้ยแล้วทีนี้น้ำอ้อยทำแล้วมันค้างไว้ละค่ะแล้วก็แกก็โทรมาโวยเลย <laughs> ว่าเอ่อทำไม อี พี สามน้ำอ้อยไม่ทำสักทีเพราะว่า ด้วยความที่เราทำตรงนี้ค่ะมันเป็นระบบที่เราขุดแค่ประมาณเอ่อความลึกเนี่ยประมาณสักเมตรเศษเมตรเศษวัดจากบ่อลงไปเนี่ยแต่เวลาลงไปจริงๆแล้วมันไม่ถึงเมตรนะคะมันก็ประมาณสักเอ่อ ประมาณสักไม่ถึงประมาณเลยเอวมานิดนึงเดี๋ยวน้ำอ้อยจะพาไปดูว่า น้ำอ้อยใส่เมื่อทำ อี พี หนึ่ง อี พี สอง คือน้ำอ้อยใส่น้ำแล้วเอ่อใส่มิสเตอร์ฮิวมัสลงไปรองก้นหลุมแล้วก็ ใส่บริเวณรอบด้านเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ย อันนี้ของน้ำอ้อยน่าจะประมาณสักครึ่งงานละค่ะตรงนี้นะคะกว้างกว้างเอ่อกว้างห้า กว้างห้าเมตร ยาวสิบสองเมตรห้าเมตรหกเมตรประมาณนี้แล้วก็ลึกเนี่ยประมาณเมตรกว่าทีนี้น้ำอ้อยจะมาดูว่าน้ำเนี่ยลักษณะว่าที่ที่รองรับนี่คือน้ำฝนนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยพาดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ อ่าก็ จะเป็นน้ำลักษณะอย่างนี้ตอนนี้คือเอ่อน้ำใสมากค่ะน้ำใสจนเห็นก้นบ่อเลยอันนี้คือน้ำอ้อยใส่มิสเตอร์ฮิวมัสลงไปแล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยหาทางลงก่อนนะคะ เดี๋ยวขอหาทางลงนิดนึง อ่า แล้วก็ โอ้ยขอโทษค่ะผู้ชม กระโดดขากล้องสะท้อนแสงนะคะนี่จะเห็นด้วยภาพพระอาทิตย์ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วเพราะว่าสะท้อนแสง น้ำเนี่ยจะใสมาก ถ้าท่านผู้ชมเห็นนี่ค่ะเห็นก้นไหมเห็นเห็นเห็นก้นบ่อไหมกล้องน้ำมันจะร่วงไหมเนี่ย เนี่ยนะคะเห็นก้นบ่อเลย อ่ะเห็นลูกออสไหมคะ มีตัวอะไรยุ่ยเยี่ยเยี่ยอยู่หน้าผิวน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เอ่อจะเห็นได้ว่ามีสรรพสิ่งอยู่ในนี้ อ่านี่คือระบบน้ำที่ที่ถูกต้องนะคะนี่จะมีลูกออส ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าของว่าจะมีพวก เห็นไหมคะมีมีออกซิเจน อ่ะเห็นไหมดูนะ เนี่ยออกซิเจน นี่ออกซิเจน เดี๋ยวมาแหย่เอาไม้แหย่ดีกว่า นี่นะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยจะมีออกซิเจนอยู่เดี๋ยวมาโฟกัสนี่เห็นไหมคะลอยขึ้นมาละ อ่าทีนี้ก็คือสิ่งที่น้ำมันจะให้ดูก็คือเห็นไหมคะว่า อันเนี้ย คือออกซิเจน เนี่ยคือฟองอากาศเนี่ยดินมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะนี่ขอคุยหน่อยนะ แล้วถามว่า อะไรที่ลักษณะที่น้ำอ้อยทำ โดยโดยโดยพื้นแล้วตรงนี้น้ำอ้อยไม่ได้โรยนะส่วนใหญ่น้ำอ้อยจะโรยอยู่ข้างใต้เห็นไหมคะว่ามันเป็นขี้ตะไคร่อยู่ข้างล่างนะคะนะขี้ตะไคร่อยู่ข้างล่าง เป็นขี้ตะไคร่น้ำอยู่ข้างล่างเลยนะ แล้วน้ำก็จะใสมากใสจนเห็นก้นบ่อเลย นะอันนี้ก็คือที่น้ำอ้อยใส่ฮิวมัสลงไปทีนี้ลักษณะว่าเลนเนี่ยมันจะหนาขนาดไหนเนี่ยมันต้องให้ให้คนลงทีนี้ถ้าถามว่าน้ำอ้อยทำคนเดียวมันก็ยังจะลงไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะให้เดี๋ยวตอนเย็นน่ะน้ำอ้อยจะทำเอ่อ อี พี สามในการที่สร้างระบบเลนจะให้เด็กอะลงไปแล้วก็โกยเลนขึ้นมาไม่งั้นก็ตอนเที่ยงค่ะ เดี๋ยวให้เด็กลงไปโกยโกยเลนให้ดูแต่ว่า เอ่อลักษณะของการที่เราทำคือเราทำเลนนั่นเองนะคะทำเลนให้เกิดเกิดขึ้นเพราะว่า ถ้ามีเลนเกิดขึ้นแล้วระบบน้ำมันจะอยู่ตรงเนี้ยส่วนที่ลึกหน่อยลึกลึกลึกกว่าเพื่อน นะคะเนี่ยจะลักษณะว่าการอุ้มน้ำของเขาเขาจะอุ้มไว้ลักษณะนี้ก็จะมีไม่รู้ว่าตัวอะไรนะลูกออสอะไรก็ไม่รู้ นะคะเรายังไม่ได้เลี้ยงอะไรหรอกค่ะอันนี้ก็ปล่อยระบบนิเวศธรรมดาทั่วไป เอ่อแต่ส่วนที่น้ำอ้อยทำเนี่ยมันจะมีความใสมากมันลึกแล้วก็ใส จะเห็นได้ว่าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเนี่ยก็คือเห็นระดับดินเป็นชั้นๆเลย ซึ่งที่จริงแล้วที่น้ำอ้อยเคยทำตอน อี พี หนึ่งอ่ะคนก็จะเห็นว่าน้ำที่น้ำอ้อยทำอ่ะมันจะเป็นลักษณะเอ่อเป็นชั้นหินหินที่ หินเนี่ยมันจะเป็นหินอย่างนี้นะคะหินอย่างนี้เลย นี่หินอย่างเงี้ย หินอย่างเงี้ยซึ่งใครๆดูก็ว่าเก็บน้ำไม่อยู่เพราะมันจะมีมีช่องว่างช่องว่างของเอ่ออากาศช่องว่างที่น้ำจะซึมเขาเรียกว่าดินลูกรังแบบนี้จะเก็บน้ำไม่อยู่แต่สิ่งที่น้ำอ้อยทำคือทำให้มันเก็บน้ำอยู่ นะอันนี้อันนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวอยู่นะคะแล้วก็ ถามว่ามันก็เก็บได้ระดับหนึ่งสำหรับลูกค้าที่เอ่อหรือเกษตรกรที่มีน้ำเติมแต่ไม่มาก เติมเสร็จแล้วก็เติมหาเติมหาเอาถ้ามันลดลงก็เติมหาแต่ว่าถ้าถามว่ามันรั่วไหม มันเก็บน้ำอยู่ทีเดียวค่ะดูข้างล่างนี่จะเห็นได้ว่ามันมีเลนเห็นไหมคะพอมันมีเลนระดับระระบบเลนตรงเนี้ยที่ทำให้ให้น้ำเนี่ยมันอยู่ได้นะคะเนี่ยมีตะไคร่ขึ้น นะแล้วก็มีฟองอากาศมีออกซิเจนมีเอ่อระบบความที่เอ่อจะต้องเกิดเลน ในน้ำเกิดขึ้นนะคะเห็นไหมคะที่เป็นสีเขียวๆที่ม้อยให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นพวกเอ่อ เป็นอากาศ เป็นโพรงออกซิเจน เป็นน้ำเป็นออกซิเจนเป็นสิ่งที่ระบบนิเวศเขาทำให้ได้ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอ้อยก็ฝาก อี พี สาม ไว้นะคะอันนี้คือเมื่อดูแล้วคือลูกค้าที่ขอให้น้ำอ้อยทำว่าเออแบบ คุณเก็บน้ำอยู่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอ้อยหมดไปประมาณสักตรงเนี้ยน่าจะหมดไปประมาณสักเอ่อสักสามสี่กระสอบประมาณสี่กระสอบห้ากระสอบได้นะคะแล้วก็ใส่หาใส่หาเราก็เติมน้ำหาเอานะคะเนี่ยคือระบบน้ำที่ได้น้ำใสจนเห็นก้นบ่อเลยท่านผู้ชมเห็นก้นบ่อไหม ค่ะ แล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยจะให้เด็กมาลงนะคะ ตอนลึกๆหน่อย นี่มันจะลึกประมาณแค่ไหน แล้วน้ำอ้อยก็จะโกยเอาเลนขึ้นมานะคะ อ่า ค่ะ ก็น้ำอ้อยขอทำคลิปสั้นๆนะคะ ของ อี พี สาม ไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงจะให้มาดูว่าเลนระดับเลนความหนาขนาดไหน แต่ถ้าถามสำหรับน้ำอ้อยเนี่ยคือน้ำอยู่นะคะ แล้วน้ำก็ใส มากมากเลยอะ ถือว่าน้ำใสมากเพราะเห็นก้นสระเลยนะคะ ตรงนี้ก็ลึกประมาณสักหน้าอกเนี่ยค่ะ ประมาณเมตรกว่าๆ ก็วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะ กับ อี พี สาม ของเรื่องการเก็บน้ำยังไงให้อยู่นะคะ ถ้าเรามีทางลัดนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 ก็พบกับน้ำอ้อยนะคะ วราภรณ์ ก็มาพูดคุยได้ค่ะ แล้วก็ของเราจะเป็นทางลัดทางลอด ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ลองเอ่อโทรมาคุยกับน้ำอ้อย ถ้ามีตัวแทนหรือว่ามีคนที่เขาไปเยอะก็ไปเผื่อกันนะคะ เนี่ยน้ำนะ เดี๋ยวน้ำอ้อยวัดให้ดูนิดนึงก็ได้ค่ะ นะ เนี่ย นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมใสจนเห็นก้นบ่อเลย ก็ลึก ลึก ลึกลงไปตรงนั้นก็ลึกไม่เยอะหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณสัก เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณหน้าอก นะคะ ประมาณหน้าอกนี่แหละ เนี่ย แล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยจะให้เด็กนี่ให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหม พอกระทุ้งแล้วเห็นไหมคะ ฟองอากาศจะขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือใน ในนี้จะมีมิสเตอร์ฮิวมัสของน้ำอ้อย คือกระทุ้งแล้วปุ๊บเนี่ย น้ำจะต้องมีออกซิเจนขึ้นมาเลย ก็เหมาะค่ะ ถ้าเวลาใครจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร เนี่ยค่ะ แค่กระทุ้งเนี่ย ฟองอากาศจะขึ้นเลย น้ำอ้อยก็ไม่รู้นะที่อื่นเป็นยังไง แต่สำหรับเรานี่เราจะมีออกซิเจนด้วยนะคะ ในนี้ค่ะ น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ของ อี พี สาม นะคะ น้ำเก็บยังไงให้อยู่ สำหรับน้ำอ้อยเนี่ยอยู่นะคะ ด้วยความที่เราสร้างระบบเลนนั่นเองนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ความหนาความอุ้มน้ำของเขา เขาก็จะอุ้มน้ำ อันนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวละ ฝนไม่มีละนะคะ น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้ ใครสนใจก็ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ